เย้วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันอยู่แหมแบบนี้ก็ต้องเล่นเกมเก็บไว้ซะแล้วเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นแค่วันที่เราได้เล่นเกมแล้วนะ วันธรรมดาก็ต้องตั้งใจเรียนอะเกมนี้ก็น่าเล่นโอ้ยเกมนั้นก็น่าเล่นเกมนี้ก็โอ้ดีจังเลยเกมนู้นเกมนั้นเกมนี้เกมนอนโอ้ยอยากเล่นทุกเกมเลย ติ้งตัง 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 เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียง ออดกดประตูบ้านหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยต้องไปดูซะหน่อย ใครมากันนะสวัสดีค่ะ อ้าว
โอ้หวัดดี
เฮ้ยมีอะไรอ่ะมีอะไรมาทำอะไรป่ะ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะฉันก็ต้องเล่นเกมแหละ มีธุระอะไรหรือเปล่าล่ะ ไม่มีจะได้กลับไปเล่นเกม
มีสิฉันมีอะไรบางอย่างจะให้เธอดูด้วยแหละนะ
อะไรงั้นเหรอ รีบให้ดูเลยเกมรอฉันอยู่นะนี่วันสุดท้าย
โอ้แน่นอนว่าไม่เสียเวลาตามมาเลยแล้วเธอจะต้องอยากที่จะปิดคอมเลิกเล่นเกม นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย อู้นายซื้อรถคันใหม่เหรอ
ใช่นี่รถของฉันเอง
ว้าวสีสวยแจ่มว้าวเหมือนกระโปรงฉันเลย
เนาะใช่ไหมใช่ไหมสีมันถูกใจฉันมากเลยฉันก็เลยเลือกคันนี้มา
สุดยอดเลยนายนี่นายซื้อเองเหรอ
ใช่เก็บตังค์นานมากเลยแหละ
เฮ้ยดีจัง นี่ แล้วยังไงต่ออ่ะ ให้ดูอย่างเดียวเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันจะชวนเธอไปนั่งรถเล่นน่ะฉันจะไปลองขับรถเล่นบนภูเขาดูสนใจไหม
เฮ้ยจริงเหรอสนใจสนใจฉันไปด้วยสิ รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยแหละ
เยี่ยม ดีเลยเอาล่ะเดี๋ยวขึ้นรถเลยแล้วกันเนาะไปกันเลย
ได้แต่ว่าอ่ะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะนะ ทำไงได้ล่ะขอกินข้าวก่อนได้ป่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะซื้อข้าวที่ร้านตรงปากซอยเนี่ยแล้วกินบนรถไปเลย ดีไหม เปลี่ยนที่กินข้าว
เฮ้ยดีน่าสนใจเอาล่ะเริ่มเลยไปกันเลย
อ๋อเรามาถึงทางขึ้นภูเขาแล้วนะ ไหน ดูซิว่า ขับรถเที่ยวเล่นในภูเขาด้วยรถคันใหม่ของฉันเนี่ยจะสนุกแค่ไหน <laughs> ฮ่าตื่นเต้นจังเลยนี่พี่ฟ้าตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยแป๊บนึงนะขอกินข้าวคำนึงก่อน แบบ นายมาเรียกเช้าไปหน่อยอ่ะ ยังกินข้าวไม่เสร็จเลยเอาข้าวมากินในรถเลยเนี่ยเห็นไหม
แหมเธอก็กินมาตลอดทางอยู่แล้วนี่
เออน่ะ
ผัดกะเพรา อร่อยมากเลย
อ่ะขับขึ้นเขาไปเลย
โอ้ กินดีๆล่ะระวังข้าวติดคอ
ได้เลยได้เลย จะระวังจะระวัง เผ็ดจังเลยอ่ะผัดกะเพราร้านไหนเนี่ย
อุ้ยตรงนี้มีทางแยกอะไรด้วยแหละ
เฮ้ยตรงนี้ทางที่จะไปเจอ อันนี้เปล่า
มันตัวอะไรอ่ะนั่นอ่ะฉันเคยสู้กับมันอยู่นะแล้วเมื่อไหร่ผัดกะเพราเธอจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่ะขับไปก่อน ไม่ได้เข้ามาตั้งนานแน่ หุย ทางนี้อะไรอ่ะ หู ตรงนี้มีอุโมงค์อะไรอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
เอ๊ฉันก็ไม่รู้นะอยากเข้าไปดูไหมล่ะ
เออไปดิไปดิมันจะไปที่ไหนได้ล่ะเนี่ยอุโมงค์นี้ระวังชนป้ายโอ้โหทางมันโค้งมากเลยเนี่ยดิฟเลยดิฟเลย
มาขนาดนั้นหรอกนะแม่มันจะไปทางไหนแล้วเนี่ย
นั่นสิโหโค้งโค้งโค้งเอา
โอ้ยโทษทีไม่ค่อยชินรถคันใหม่อะ
เมื่อกี้ข้าวผัดกะเพราเกือบติดคอฉันเลยนะ
ไปทางไหนอะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันว่าทางมันโค้งไปหน่อยนะ
นั่นสิ
ยิ่งขับรถไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วยอ่ะ
แหมรถคันใหม่ก็อย่างนี้แหละนาย
โค้งขนาดนี้ โอ้โหโค้งแล้วลงด้วยนะนี่มันทางลงเขาแล้วอ่ะ
เออนั่นสิเรายังไม่ทันได้ขึ้นเลยอ่ะกลับก่อนดีไหม
เออก็ได้นะฉันก็ว่ากลับก่อนก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะ รถช้ำหมด <laughs> รถช้ำหมดเลย ไปกันต่อเถอะนาย
โอ้ได้เลยเย่ไปต่อแล้ว
โอ้โหทางโค้งอีกแล้วข้างหน้า โอ้โห เฮ้ยตรงนี้มีเลี้ยวอีกแล้วอ่ะ เลี้ยวไปดูได้ไหม
โอ้ได้ได้หุย ถ้ำอย่างนั้นเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันเพิ่งรู้นะว่าในภูเขาเมืองเรามีถ้ำอยู่ด้วย
สนใจมากเลยเอาละเดี๋ยวฉันจะขับเข้าไปดูแล้วกันนะว่าในถ้ำมันมีอะไร
ได้เลย
อุ้ยมันมืดตื่อเลยอ่ะเธอ
นั่นสิอุ้ยฉันชักกลัว
ไม่เป็นไรหรอกไม่น่ามีอะไรถ้ามีแล้วก็ฉันจะขับรถชนละเลย เอางั้นเลยนะ
เอาจริงดินายจะชนเลยเหรอ
มันต้องแพ้บ้างเลยนะ ไม่ว่าจะผีหรือจะสัตว์ประหลาดอะไรโดนรถชนเข้าจังๆเนี่ย
นั่นสิอุ๊ยมันมีทางแยกอะ ไปทางไหนดี
เฮ้ยแย่แล้ว เขาว่าขวาร้ายซ้ายดีเธอเคยได้ยินปะ
ขวาร้ายซ้ายดีอย่างนั้นเหรอ งั้นเราต้องแก้เคล็ดหรือเปล่านายขวาร้ายซ้ายดีแปลว่าเราต้องไปทางขวาไหม
ทางขวาเหรอ ทางขวาก็ได้ทางขวานะ ทางขวา
นี่มันทางซ้าย
เฮ้ยไม่เอาอ่ะฉันกลัวฉันไปทางนี้ดีกว่า
อ๋อโอเคได้เลย
เฮ้ย
นั่นมันเดี๋ยวนะทำไมมีบ้านอยู่ในที่แบบนี้ด้วยล่ะ
โอ้จริงด้วยบ้านเดี่ยวๆเลยอ่ะไม่มีอย่างอื่นเลย บ้านใครล่ะเนี่ย ไหนลองเข้าไปดูได้ไหมอ่ะ
นั่นสิเข้าไปดูกันเถอะ เอ๊ะบ้านใครกันวะนี่นายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้สำรวจพื้นที่นิดหน่อย
เข้าไปดูบ้านกันเถอะนาย
โอ้ก็ได้
ไปเร็ว บ้านใครเนี่ย อุ๊ยประตูล็อกด้วยอ่ะเข้าไม่ได้
อุ้ยแล้วทำไมขาเราจุ่มงี้อ่ะอุ้ยนั่นดิ
เอาไงดีเนี่ย บ้านใครอ่ะอยากรู้จังเลย โอ้ยแอบส่องตามหน้าต่างได้เปล่าวะ
ไม่รู้สิ
อุ้ยเฮ้ยว้ายว้ายนายออกมาแล้ว
โอ้ เราเมื่อกี้เราทำบ้านเขาพังเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยบ้านหายไปแล้วด้วย นั่นดิทำไมอ่ะบ้านพังเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไงดีอ่ะถ้าเจ้าของบ้านกลับมาเราต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่
แต่เดี๋ยวก่อนนะเธอ ไอ้ที่ว่าพังไปเนี่ยใช่บ้านที่เราเห็นจริงๆหรอไม่ใช่ว่าที่นี่มันมีมิติลึกลับอะไรบางอย่างอยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอนาย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะแค่สันนิษฐานเฉย
ๆแล้วงั้นเราไปกันดีกว่าไหมอ่ะรอบนี้ฉันขอเป็นคนขับแล้วกันนะ
โอ้ได้เลย
วนรถกลับเลยวนรถกลับอย่างไว
แล้วข้าวผัดกะเพราเธอกินไม่หมดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกินจังหวะนี้หนีก่อน
นี่มันชนแล้วหนีหรือเปล่าเนี่ย
เราไม่ได้ชนเราแค่เดินเข้าไปดูเฉย
แล้วมันอยู่ๆก็ถล่มลงมา ทางนี้อ่ะ
ทางนี้เรายังไม่เคยไปเลยนี่นา ทางขวาเนี่ย
โอ้โหมันมืดมากเลยอ่ะเธอ
นั่นสิทำไมทางนี้มันมืดจังอ่ะ
โอ้ยจะไม่ได้เจออะไรแปลกๆอีกใช่ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
นี่มันตันแล้วเหรอ ลงมาเร็วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะทางเนี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาไงดีอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องรีบไปกันเถอะนะ น่ากลัวจัง
เธอขับรถอย่างแว้นเลยอ่ะ
จังหวะนี้ก็ต้องรีบหนีก่อนละนายเดี๋ยวถึงเวลาได้เจอของดีเข้าแล้วก็ ฉันจะหนีกันไม่ทันแล้วนะ
นั่นสินะ รีบออกเลยดีกว่ารีบออกจากถ้ำนี้เลย
ว้าวว้าวว้าว เมื่อกี้ฉันขับชนอะไรเข้า
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่เห็นมีอะไรมันขวางทางเราอยู่เลยนะ
นั่นสิ
ฉันว่าถ้ำนี้มันแปลกๆนะ
ว้าว อุ้ยถึงทางออกแล้วเราออกมาได้แล้วนาย
เยี่ยมเลยรีบไปเลย
โอ้น่ากลัวสุดๆเร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องอุ้ยอะไรอ่ะที่นี่คืออะไรหรอ
อ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นที่ฝึกขับรถหรือเปล่านะ
อุ้ยดีเลยงั้นเรามาฝึกขับรถให้แบบแข็งแกร่งกันเถอะนี่คืออะไรอ่ะขึ้นได้ปะว้า
โอ้โอ้อะโอ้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  รถจะตกเขารถจะตกเขา ถอยรถเร็ว โอ้โห ทำไมสนามฝึกขับรถที่นี่มันผาดโผนขนาดนี้นาย นั่นสินะเฮ้ยข้างหน้ามีไม้อีกแล้วเราต้องขึ้นไหมเนี่ยไม่รู้สิเฮ้ยรถมันไปแล้วรถมันจะไปขึ้นแล้วโอ้ ว้าวว้าวสุดยอด เอื้อ โอ้เธอเบาหน่อยรถจะพังหมดแล้วดูหน้าบุบบูบี้แล้ว นั่นสินะ ฉันจะระวังเดี๋ยวก่อนนะ นี่พุ่งไปเลยเจ้าเหลืองเจ้าเหลืองงั้นเหรอ อ้าวชื่อมันไงไม่มีชื่อที่ดีกว่านี้แล้วหรือไงนะ ไม่รู้สิ เฮ้ยทางนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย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 อุ้ยเธอทำอะไรอ่ะไม่รู้ โอ้ย เธอรถไฟไหม้แล้วออกมาแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาออกมาเฮ้ยรถไฟไหม้อ่ะ <laughs> ฉันขอโทษนะ โอ้ยรถใหม่ฉันอุตส่าห์ซื้อมา ไม่นะ แล้วเราจะกลับกันยังไงล่ะเนี่ย เรียกแท็กซี่ดีไหมนะ นั่นสินะคงต้องโทรเรียกแท็กซี่แล้วแหละ เดี๋ยวฉันโทรเรียกเองแล้วกันนะ แท็กซี่ แท็กซี่นี่ไงเจอแล้วฮัลโหลแท็กซี่เหรอคะมารับพวกเราที่ภูเขาด่วนเลยค่ะเดี๋ยวนี้เลย เย่แล้วล่ะค่ะรถพวกเราระเบิดตู้มไปแล้ว